One, two, three, come on!
Come on, come on.
เด็กหญิงกฤตาภรณ์ จันทร์เพ็ญชื่อเล่นแพนเค้กค่ะ
เด็กหญิงพิชญธิดา สิงห์เสนา ชื่อเล่นเกสค่ะ
เด็กหญิงอัญชนก พรหมเล็บชื่อเล่นแพทค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนน้ำสมพิทยาคม เข้าร่วมกิจกรรม การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบหก และสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ สี่ คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น พวกเรามาในหัวข้อเรื่อง มาตรวจโควิดกันเถอะ ถอยห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิด อีกนิดนั่นแหละถอยห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิด อีกนิดนั่นแหละ เป็นอะไรเก๊
เป็นอะไรหรือเปล่าเกสจะมาแห้งๆแบบนี้พวกเราใจคอไม่ดีนะ
ฉันเป็นภูมิแพ้นะพวกเธอ ไม่ใช่ว่าเป็นโควิดหรอกนะ แต่เอ๊ะสถานการณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีอยู่ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นหรือเปล่า
เราว่าเกสน่าจะลองตรวจโควิดดูนะเพื่อความปลอดภัยของตัวเกสเองและคนรอบข้าง
ว่าแต่การตรวจโควิดต้องทำอย่างไรบ้าง
การตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโควิดที่นิยมคือ Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ อาร์ อาร์ ที พี ซี อาร์ ใช้ระยะเวลานานในการตรวจประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง และสามารถออกผลการตรวจได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ได้ผลที่แม่นยำ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค ใช้เวลาตรวจ อ่านผลการทดสอบได้ด้วยตาเปล่า และสามารถออกผลการตรวจได้ในระยะเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาที ตรวจหาโปรตีนหรือแอนติเจนของเชื้อไวรัสโควิด ใช้อ่านผล T คือ Test Line ที่ใช้สำหรับผลการทดสอบว่าได้ผลบวกหรือลบ และ C คือ Control Line ที่ใช้บอกว่าผลการทดสอบน่าเชื่อถือหรือไม่ค่ะ ถ้ามีแถบ C ไม่มีแถบ T ผลจะเป็นลบค่ะ ถ้ามีแถบ C และ T ผลก็จะเป็นบวก ถ้าไม่มีแถบ C แต่มีแถบ T หรือว่าไม่มีแถบ C และ T จะไม่สามารถแปลผลได้ แต่ต้องทำการตรวจซ้ำค่ะ
แสดงว่าแบบ อาร์ อาร์ ที พี ซี อาร์ เราต้องไปตรวจที่โรงพยาบาล ส่วนแบบ เอ ที เค เราสามารถตรวจได้ด้วยตนเองใช่หรือไม่
ถูกต้อง
ว่าแต่ขั้นตอนการตรวจ เอ ที เค ต้องทำอย่างไรบ้าง
มีสามขั้นตอนง่ายๆเลย พูดพร้อมกันเลยนะ หลักการสามย่อ แหย่ยกแยง
แหย่ยกแยง
หนึ่งแหย่คือการเงยหน้า สี่สิบห้า องศา มองขึ้นไป ให้ปลายไม้ไปในทางเดียวกันกับติ่งหู สอง ยก ยกปลายไม้ขึ้นให้สูง สาม แยง แยงลงไปจมูก ถ้าทำถูกต้องจะและจะแยงได้ลึกมาก จากนั้น ห้า นาที จากนั้นหมุนไม้ ห้า นาทีแล้วดึงออกโดยไม่มีอาการเจ็บปวดหรือทรมานและมีสารคัดหลั่งเหนียวติดอยู่ค่ะ
อ๋อ ดีมากๆเลย ต่อไปเราก็สามารถตรวจโควิดด้วยตนเองก่อนไปโรงเรียนได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น
เราต้องมีวินัยในตัวเอง
ปฏิบัติตามมาตราการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดอย่างเคร่งครัด
เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้างค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนน้ำโสมพิทยาคม
สวัสดีค่ะ